ดีครับผม คนอีสานบ่าวพันเมืองครับ โอ้ย พอดีมื้อนี้มากินข้าวอยู่ที่ครัวชุกกระโดนครับ ห้อยขาพาชิลครับผม อ่า ครัวชุกกระโดน เอ่อ ชื่อร้านจะเป็นห้อยขาพาชิลครับผม ร้านอาหาร ร้านกับข้าวนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศก็ได้ครับ เนี่ย บรรยากาศ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ แมงเม่าคือหลายแท้ <chuckles> นี่ครับจะเป็นห้อยขาแบบนี้นะครับ เนี่ยผมจองแล้วพี่สาวกับพี่เขยกำลังจะมากับเด็กๆครับผม นี่เป็นห้อยขา นี่ครับ มีเครื่องดื่มพร้อม บรรยากาศดีมากๆเลยครับ อืม ครับจะเป็นแพ ริม ผิดอย่างเดียวแมงเม่าหลายโพดครับ นี่ครับ อากาศ โอ้ สุดยอดมากเลย พี่สาวเด้อครับเป็นคนแนะนำเพิ่นว่า ป๊าด ปลาแหม แหหว่านจักบาทเด้อครับนี่ บ่อนยุบยับยุบยับอยู่ พี่สาวแนะนำบอกว่าพอดีผมมื้อนี้ผมมาพักอยู่ในเมืองกาญครับ ในตัวเมืองเลย พี่สาวก็กำลังเดินทางมาหาครับ โอ้ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
นะครับ
คุณเด้
พรุ่งนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อกลับแล้วครับ มื้ออื่นก็กลับแล้ว
มีป่าแล้ว
สาวไทบ้าน พอดีก็เลยพาเพิ่นมากินกันนิดๆหน่อยๆก่อนกลับ ไปทำงาน
รอหลานๆนี่ที่หาเมนูให้หลานๆ
ต่างคนต่างไปทำหน้าที่กันแล้วครับ อืม
ถึงเวลาแล้ว
โอ้บรรยากาศชิลมากเลยครับ ชื่อร้านห้อยขาพาชิลครับผม อยู่ อยู่ใน เข้าไปดูใน Google ก็ได้ครับ ในแผนที่เลย ค้นหาเลย เลยครับ อ๋อ มีไฟคลาสสิกพร้อม
จะได้เอา
นะครับ สถานที่ คนเต็มร้านเลย
จัดไปค่ะ
เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวแมงเม่าเยอะเหลือเกิน <chuckles> เดี๋ยวสาวที่บ้านจะเก็บ เดี๋ยวจะกินแมงเม่าให้ดูครับ อีกประเดี๋ยว เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน
หนองบัวลำภูแต่ว่า แต่ว่าทีนี้จะไปทำงานที่ออสเตรเลีย ก็เลยแวะมาหาด้วย
ครับ จะเป็น ห้อยขาว่าบ่มีปิงบ่ครับนี่ <laughs> อ๋อ
มีเมนูคั่วแมงเม่าป่ะคะ
เขาไม่มีครับ เนี่ยเพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ยครับมันมา
บ่ค่ะ
อ๋อบ่ แสดงว่ามาต้อนรับบ่าวสาวไทบ้านครับ วันนี้แมงเม่าเยอะ เพิ่ง เพิ่งเห็นมาท่าน <chuckles>
เจอแต่หลานมา
เดี๋ยวพี่สาวพี่เขยก็มาครับ กับเด็กๆด้วย
เฮ้ยเสียงจ๋ามันเนาะโคตรโผหักเนาะ แต่ก็ไปทำงานแล้ว
ครับ
ทำทุก
บรรยากาศชิลมากเลยครับนี่ครับ
คนเยอะ
ไม่ทุกวัน
ห้อยขาพาชิลครับชื่อร้านเพิ่นเด้อครับเด้อ
น้อยครับเมื่อวานก็น้อย
พอดีมี
เข้าไปใน Google เลยก็ได้ แล้วก็เข้าไปดูในแผนที่เลยครับ
ทัวร์มา
บอกพิกัด
แต่เมื่อวานเมื่อวานเยอะ
เพราะว่าผมผมก็จับ จี พี เอส มาครับเนี่ย เข้ามา
เมื่อวาน
มีโอกาสมาเที่ยวเมืองกาญครับ
หรือว่ารอ
มาลองมากินอยู่ร้านนี้ลองเบิ่งครับห้อย
รอก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว พี่สาว
ห้อยขาพาชิลครับผมชื่อร้าน
เดี๋ยวหนูดูเมนูรอเนาะขอบคุณ
อ้าว
ชนแก้ว <laughs>
เดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีแฮง
ครับ
ผมก็สิขึ้นเครื่องเมียคือกันครับ เครื่องคูโบต้าจาก <chuckles> หมอชิต เพราะว่าจะไปส่งที่ดอนเมืองครับ โอ้ ได้การครับผมบรรยากาศชิลมากเลย นี่ครับ เมนูออเดอร์กับแกล้มครับ
เห็นไหมอ่ะ
อืม
ใส่น้ำ
ไข่เจียวหรือปลา
ไป
นะครับ พี่เขยกับพี่สาวมาแล้วกับน้องมะปรางครับผม
ไปเร็ว ไหม
แต่พวกผมก็ไปได้ได้นิดนึงแล้ว <laughs>
นั่ง
ของมีข้างล่างมันมีใครกัน
แกล้งลอง
แน่เดี๋ยวมีคนมา
นี่ครับ เมนูแรก
ทักทายพี่
กับแกล้มก่อนครับ ครับห้อยขาพาชิลนะครับผม เขาไปดูที่ Google เลย แล้วก็เห็นแล้วก็ จีพีเอส
ดื่มอะไรคะโค้กปะคะน้ำเปล่าดื่มอะไรคะห้ามโค้กนะเดี๋ยวนอนบ่หลับได้เดี๋ยวแล้วอยากได้ ขวดก็มีขอยืมใส่หน่อยดิ
ข้าวไข่เจียวปะมีปลาปะ
ปลานี่ค่ะ
ได้สั่งเขาไปยัง
มีปลาแปะซะปลาช่อนทอด
ปลานี้เหรอ
กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งอบวุ้นเส้น
ได้สั่งข้าวปะ
ยังไม่ได้สั่งข้าว
สั่งข้าวเปล่าปะ
ยังไม่สั่งข้าว
กินกับข้าวข้าวเปล่าปะ
ค่ะจะรอก็รอนี่ไงรอสั่ง
กุ้งอบวุ้นเส้น
เออ
ให้หลานก่อนแล้วก็จะสั่ง
แช่น้ำปลา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ถึง
เอาเอาไข่เจียวไหม
ไข่เจียวหรือจะกินกับปลา
หรือจะกินนั่นคั่วแมงเม่าอ่ะ
เมื่อกี้สั่งแล้ว
จากเปล่า
สั่งแล้วแต่ไม่มีหายไปแล้ว
เมนูเด็ดเลย
ต้องไปกินบ้านน้าแต่แล้ว
แล้วเมื่อกี้เนี่ยเต็มเลยครับผม
เต็มเลยค่ะนี่รวมใส่แล้วนะกินอะไร
ปลา
ข้าวไข่เจียวหรือว่าข้าวกับปลาข้าวกับปลา
พอดี จะมีปลา
ปลาทอดน้ำปลาหรือไง
ปลาช่อนแปะซะปลาช่อน
แต่ไม่ได้ปลาจืดก็มีบริษัท
เออสั่งไหม
สั่งเลยค่ะแล้วก็แล้วก็ข้าวโถหนึ่งเนาะ
อืม
ค่ะนี่ค่ะสั่งเพิ่มข้าวโถหนึ่งแล้วก็ปลาอะไรคะ
ไม่รู้เดี๋ยวกินหมดแล้วกินเป็นตัวเลย มันก็ป่าตัว
ไข่มันเผ็ดอ่ะของมันเผ็ดอ่ะ
ปลาเผาก็ได้
ก็สั่งไข่เจียวสั่งอะไรนะ
เขาสั่งมามันเผ็ด
ปลา ปลาเผาก็ได้ ปลานิลน่ะ
เออจะกินหมดวะล่ะ
เอาไข่เจียวแล้วกันให้เด็กอ่ะปลา ราดข้าว
เดี๋ยวค่อยไปเล่นเดี๋ยว
คาดเลยเนาะมีเด็กแค่คนเดียวมา
เออหน้า
<laughs> บอกบอกว่าจะมีเด็กสาม
ทีแรกย้ายมันมามันต้องทำกันบ้านส่งครูไง หยุดไปหลายวัน
เอาน้ำเปล่าก็ได้
น้ำเปล่า
ตายห่าแล้ว
นี่ครับ มีกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะครับแล้วก็มีต้ม
อืม หอดเอื้อยวะ ก็กินยืดได้เด้อ
ต้มยำปลากดครับผม
หมดคลัง
แล้วก็นี่
อืม มี
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้ง วุ้นเส้นครับ นี่ครับ อีกเมนูหนึ่ง แล้วก็
เดี๋ยวรอไข่เจียวหนูมานั่น
อืม เอ้า ยังอีหยังฮึ แปะซะปะ เออ ยังยัง
ใช่
ยัง ยังอีกครับผม
ยังอีกอยู่ แปะซานั้นกินให้หมดนั้นนั่นหนูนั้น
ครับ มีพี่เขยแล้วก็พี่สาวนี่ก็
ปลานะเนี่ยเมนูปลาปลานั่น
น้องมะปราง
สั่งมา สั่งมาสังหารโดยเฉพาะ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะยัง
ดีค่าแล้ว
สวัสดีก่อนเลยเลยค่ะ
เว้า เว้า เว้าภาษาไอ้อะไรเนาะที่เป็นภาษาของเมืองกาญน่ะ
เมืองการนั้น
โรบินสันน่ะ <chuckles>
โรบินสันใช่เรานี่จะไปจะไปทางเหนือแล้วเนี่ยนี่
เออ อืม นี่ครับ
นี่ค่ะ มาแล้ว ไม่มีที่วาง <laughs>
อืม
นี่นะ
วางไปแล้ว
ตักตักเกินนั่นแหละค่ะ
อืม
ให้บักแต่ได้อะ
ได้หมดแล้วไงแต่ได้ค่ะ
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
อันนี้ก็มาอีกแล้วเนี่ย
อ่าไปเลย
โอเค
เอาไหม
ไปเลยเอาไว้
เราต้อง
ยำ
นี่เลยนี่
เคลียร์แล้วโอ้ยตรงนั้นนะ
เหลือแปะซ้ายอีกตัวหนึ่งนะพี่
เอาสบายมา
ครับ อืม
อันนี้จานนะ
หนูกิน
นี่ครับ
พี่นะ
ไข่เจียวให้
อ่า
เดี๋ยวจะเป็น
เขาครั บขอบคุณค่ะ
ยำตะไคร้หอมครับผม นี่ครับ
อืมนั่นแหละไม่มีห่อ
เมนูหนึ่ง
โอ้ยเหมือนกันเลย
อันนี้ไข่เจียวเมืองกาญ
ไข่เจียวเมืองกาญ
อือฮึ ครับ บรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศดีมากๆครับ นี่สิเป็นตรงนั่งริมน้ำนะครับ ที่ห้อยขา
ไปไม่ถูกโทรตามได้เดี๋ยวพามา
อืม
อันนี้ก็ลัดซอยมาลงค่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซอย
อืม เดี๋ยว
โอ้ยเมื่อกี้ยังหลงเลยเข้ามายังงง
เดี๋ยว นี่ครับ จะเป็นเป็นปล่องครับผม
ใช่
เป็นแพ <chuckles> ลองพิมพ์เข้าไปว่าแพ
คือเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก่อนนะคะเลี้ยวก่อน
มันไม่
แพห้อยขา
ซอยแรก แต่ว่าที่จริงเราต้องเลี้ยวซอยซอยต่อไป
พาชิลครับผม
แต่เลี้ยวก่อน
โอ้ยขนาดเอามา
ตอนนี้เพื่อนที่แบบว่าเหมือนเพราะว่าเพื่อนเคยขับรถแทนขับรถเกียร์กระปุก
นี่ครับจะเป็น ชื่อนี่นะครับ แพห้อยขาพาชิลนะครับ
ถอยรถต้องให้พ่อเพื่อนทำไงนั้น
นี่
เวลาไฟไหม้ทำไรอะ
อืม
ไปขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปลาช่อน เอ่อแป๊ะซะปลาช่อนทอดครับผม
กิน กินให้ดูหน่อยกินไข่เจียวให้ดูหน่อยดิ มากินไข่เจียว
อืม
จะอร่อยแค่ไหนนี่ไข่เจียวเมืองกาญนี่นี่
อืม ไม่เอาทำไมทำอย่างเงี้ยลูก
ทำงี้ได้ไงวะ
It's hot.
ครับ กินข้าวด้วยกันทีนี้
มา
โอ้
ข้าวค่ะ
Let's eat.
มันเล่นกับใครมา
ข้าวไหม
นี่จะเป็นต้มยำปลากดครับ
ลา
ยังมียำหอย เออ ยำไข่หอมอยู่เด้อ
ก็กิน แต่กินข้าวสวยด้วย เดี๋ยวนี้ข้าวเหนียวยาวเหนียว <laughs> ขากลับนี้ อ๋อ ตอนกลับมาจากอะไซโยก
อย่าเล่นน้ำเหรอ
ไว้ลูกพิมพ์ซื้อเจล
บ่ ฝรั่งเต็มหนึ่ง ฝรั่งจองพื้นที่เลย
โอ้ถ้ายิ่งเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไป
ไม่ทัวร์
ติดด้วยเสาร์อาทิตย์ ติดตั้งแต่หน้าบ้านอ่ะ
ยาวเป็นไฟแดง เสาร์อาทิตย์นี่แบบ
ไม่อยากไปไหนอ่ะ คนเยอะมาก
เฮ้ย
คนมาเที่ยวเมืองกาญ
สามรถทัวร์เนาะ
อบวุ้นเส้นแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา
ฝรั่ง
ลงน้ำเหรอ
เออ ใส่บิกินีให้เพิ่นละ
ขึ้นทั้งถึงคนนั้นน่ะ
ไปนั่งเฮ็ดสลอ
ได้ไปนั่งเมืองกับเจ้า แต่เอ๊ะโตนในเจ้า ไปนั่งเมืองกับเจ้า แล้วก็กินข้าวนั่นค่ะร้านส้มตำอุ้ย
ครับ จะเป็นคลื่นนิดนึงครับ
บุบุบุมันโยกได้ด้วย โยกนะหนอ
ฮะ
มันโยกพอไว้โยกได้เพราะว่าเวลาลม
บ่
เมาเริ่มไตขึ้นมาแล้ว
เมาอ่ะกินครึ่งขวดก็เมาแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดสู่ทีมงานกินครับ
อย่าว่า น่ากินค่ะ นี่ไงกินข้าวด้วยนะ
ครับ
พอมาก นั่นแหละหนูก็เสิร์ฟแม่นี่
เอาว่าปลากินอะไรอ่ะ
หนูก็เสิร์ฟแม่นี่นะ
นี่ปลาต้นจะเผ็ด
ไข่เจียวนี่ไงไข่เจียว
ปลามีไข่แล้วอยู่ได้
กินไข่วันอาทิตย์ละแผง
อืม
เหลือนมโตข้างเดียว
ถ้าเรียถ้าเรียนโทรศัพท์ได้นะเราโทรมาหาแม่
ได้ค่ะได้
ดึกนี่ข้ามเลย
เวลาห่างกันสอง
ดอนเมืองนี่มีมีเครื่องบินไปต่างประเทศด้วยเหรอ
มีค่ะ
ธรรมดาเขาให้ไปแต่
ไม่ไม่มีมีอินโดนีเซียมาเลเซีย
ในประเทศ
นี่จะไปต่อไปลงที่อินโดนีเซียครับ
ต่อต้องต่อ จ๋าเอารถแม่ไปทำไมหรอ
แล้วก็อินโดนีเซียก็
อยากรู้จริงอ่ะ
เข้าซิดนีย์
เขาจะเอาไปออสเตรเลียแล้วแม่มึงหาไม่มี
อ๋อไปโรงเรียนไม่ได
โอ้นี่แซ่บมากเลยค้รับแซ่บอีหลี
อ๋อ
นี่อันนี้จะเป็นต้มยำปลากดปลากดในมันตัวใหญ่กันไม่ได้ปลาคัง
ถามมาแต่ดิล่ะ
กดครั้งตระกูลเดียวกัน
นั่นแหละเอารถแม่ไปทำไม
แต่ยิ้มพาไปทัวร์วันนี้เอาไปให้
อืม เนาะเดี๋ยวเอาพรุ่งนี้ไปส่งพรุ่งนี้ไปส่ง
วันนี้ให้ไปโรงเรียนมะปรางเลย
อืม
โอเคไหมล่ะโอเคกินข้าวก่อนค่ะกินข้าวก่อนเนี่ย
เอาป่ะ วันนี้ให้ไปโรงเรียนมะปราง ไปถูกปะล่ะ
นะครับ
โรงเรียนมะปราง
เอาลงแหย่อยู่ข้างหันหลัง
นี่ไงหอยแครงก็จะหมดแล้วเนี่ย
เจ็บท้องเลย
อันนี้สั่งพิเศษไม่ใส่หอม <laughs> กินหอมบ่ได้ค่ะกินผักได้ทุกอย่างแต่กินหอมบ่ได้ค่ะเอ้ย
มันเป็นยังไง
มันเหม็นอะค่ะมันเป็นคาวๆไหมค่ะแต่กินผักได้ทุกอย่างค่ะแต่หอมนี่กินไม่ได้เลย
ใส่กับยำ
แต่หอมพวกอันอันอื่นกินได้นะคะ
หอมแดงนะ
หอมแดงกินไม่ได้หอมแดงแล้วก็อ่า
หัวหอม
ต้นหอมอะค่ะ กินไม่ได้ แต่หอมพวกหอมป้อมบ้านเฮานะคะ หอมป้อมแล้วก็หอมอะไรทุกอย่างกินได้หมด ยกเว้นหอมแดง อืม
แซ่บ
หมดปะคะ
ซื้อผักหวานกับ อั่น หน่อไม้ดองมา
บอกเลยแล้วนั่นน่ะเรียนแล้วนะ
ขายจั่งใดอะ
เป็นเทใส่ขวดได้
อย่าง
โอ้ นี่ครับ แซ่บไม่แซ่บก็ดูเอาครับผมหมดทุกอย่าง แซ่บมากครับผมแซ่บหลายอีหลีครับผม ขอบคุณหลายครับ ติดตาม คนอีสานบ่าวพันเมืองครับ บ่าวสาวไทบ้านนะครับมื้อนี้มากินข้าวกับ
แม่น
พี่สาวครับผม
เลี้ยงทรงเลี้ยงทรง
เลี้ยงส่งสาวไทบ้านด้วยนะครับ
ใช่
กับน้องมะปรางด้วยครับ
พูดนะมาแล้ว
นี่ครับ เลี้ยงส่งด้วยครับเลี้ยงส่งสาวไทบ้านวันนี้
เดี๋ยวก็ไม่ก็โดนเฉย นะว่า ปางมานั่งนี่อ่ะ
ว่าจะกลับแล้ว
<laughs> ค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ
อย่าลืมคิดฮอดกันแหน่เด้อ
เบย
<laughs> อยู่ไกลกลับไปอยู่ตรงไกลแล้วครับนะผมขอให้อยู่ดีมีแรงมีความสุขกันหลายๆครับขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนมีความสุข ทุกมื้อตตลอดไปแหล้วครับ สวัสดีครับนี่ครับ กดเข้าไปเบิ่งเลยครับ พิมพ์ไอ้คำว่า
น้องฟางสวัสดีค่ะ
แพห้อยขาพาชิลครับผม เมืองกาญจนบุรีนะครับแล้วก็เห็นเองครับกับข้าวแซ่บมากเลยครับมื้อนี้
ใช่ค่ะ อูแซบอีหลีเหลือแต่หัว
หลายอย่างครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ